ครับต้อนรับอบอุ่นเหมือนเดิม
แฟนๆก็ต้อนรับอบอุ่นเหมือนเดิมค่ะเหมือนิเดิมค่ะ
ห้างแตกเหมือนเด ม เสียงกรี๊ดก็คือเป็นกำลังใจให้พวกเราเสมอค่ะ
ค่ะใช่ ครับ
อย่างผลงานล่าสุดตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ feedback
feedback เหรอคะ feedback ดูดีมาก
feedback ดีมากแล้วก็
ตั้งแต่ EP 1เลย
ใช่คือมียอด X อะค่ะยอดทวิต
อืม
ประมาณ1 ล้านกว่าแล้วอะไรเงี้ยตั้งแต่ EP แรกเลย แล้วก็ นั่งไล่อ่านคอมเมนต์ก็จะมีแบบแบ่งเป็นสองทีมเนาะมีทีมพี่หมอกับทีมน้องแม่พี่หมอกับแม่น้องเอิญอย่างเงี้ยก็ตลกดีค่ะไปอ่านแฟนๆเขาเถียงกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่าก็ใช
คือ
่
EP หนึ่งที่แบบจบไปมัน feedback มันดีมากเราแบบหายเหนื่อยหรือว่าอะไรมันยังไง
หายเหนื่อยไหมใช่ไหมหายเหนื่อยค่ะเพราะว่าเวลาถ่ายทำเราก็เร่งรีบเหมือนกันค่ะค่อนข้างที่จะแข่งกับเวลาแล้วก็เราแบบทุ่มเทให้กับบททั้งนักแสดงแล้วก็ทั้งทีมงานทุกๆคนก็ทุ่มเทให้กับกองนี้ใจซ่อนรักค่ะเพราะฉะนั้นแบบพอเห็นแฟนๆเขาชื่นชอบชื่นชมแล้วก็ช่วยกันแบบ ดูเยอะขนาดนี้ก็หายเหนื่อยแล้วก็ดีใจมากๆ
ใช่ค่ะ
EP สองยังไงลูก spoil มี spoil อะไรยังไงไหม EP หนึ่งแบบเออจบไปแล้วนะ
EP 1จบไปแล้ว <laughs> เอ๊ะจบไปแล้วซึ่งมันก็ได้เห็นแบบครั้งแรกของพวกเราเยอะมากแล้ว EP 2ก็จะเริ่มใหม่ที
ใช่เป็นการเริ่มใหม่ของน้องเอิญที่จะแบบเดินหน้าในการง้อพี่หมออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
่
แล้วก็ เราก็โดนปฏิเสธมาอยู่เหมือนกัน แต่ว่าเราก็ยังไม่หยุดเพียงเท่านั้น ก็ต้องดูกันต่อค่ะว่าพี่อ๋อจะใจอ่อนเมื่อไหร่ค่ะ
ค่ะก็จะประมาณนี้ EP 2
ไปลุ้นกันมันเรื่องราวมันจะดำเนินยังไงแบบเข้มข้นอะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไง
ใช่
ค่ะก็จะ
มันจะดำเนินไปแบบว่าติ่งเพิ่มความแบบ
รถยังไงบ้าง
ฟินมากขึ้นเข้มข้นอะไรอย่างนี้ เออยังไงบ้าง
หนูจำได้ว่าหนูก็ดราม่าทุก EP นะคะ ไม่มี EP ไหนที่ไม่ต้องเตรียมทิชชู่เลยค่ะ ก็เตรียมไว้ก็ดีค่ะยาดมอะไรอย่างเงี้ยเตรียมไว้ไม่เสียหาย
ดูสายตาพวกเราไว้ดีๆนะคะแล้วก็ดม
มอง
แล้วก็เตรียมยาดม กับทิชชู่เหมือนเดิมค่ะ
พอกระแสมันมาตอนเนี้ยเรารับมือกับช่วงนี้ยังไงบ้างแบบความดังอะไรอย่างนี้กระแสคู่จิ้นอะไรอย่างเงี้ยเรารับมือกับมันยังไงบ้างครับ
รับมือกับมันยังไงบ้างเหรอสำหรับหลิงก็ยังเป็นหลิงเหมือนเดิมค่ะ ใช่ก็ยังแบบเป็นตัวของตัวเอง ใช่ค่ะ
ใช่เราก็พยายามเป็นตัวเองให้มากที่สุดเป็นในแบบที่พวกเราสบายแล้วก็คนอื่นสบายใจด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆเราว่าเราเป็นตัวเองกันมากนะคะแต่ถ้าเกิดว่าดูในทวิตดูใน
อื ม
X อะไรอย่างเงี้ยก็จะรู้ว่า พวกเราเหมือนเดิมตั้งใจทำงานเหมือนเดิมวินัยทุกอย่างเหมือนเดิม
อืม มีอย่าง ใช่มีอย่างหนึ่งที่ไม่เหมือนเดิมก็คือหลิงต้องเต้นเยอะขึ้น
โอ้
ตอนนี้เต้นเก่งขึ้นแล้ว
ใช่ ตอนนี้พี่หลิงหลิงเต้นเก่งขึ้นแล้วเพราะว่าเราโดนจับถ่ายเต้นตลอดนะคะเอ้ยอย่าลืมไป่เต้นกันด้วย
อันนี้ ใช ใช่อย่ามาเล่น
อย่ามาเล่นกับระบบ Challenge ค่ะ
ระบบ
ก็เป็นเพลงประกอบซีรีส์ของพวกเราที่ขับร้องโดยพวกเราเอง รวมถึงเพลงของหลิงหลิงฮอง
สุดท้ายฉันก็เจ็บ
ใช
เหมาะกั่บทุก EP เพราะฉะนั้นก็ต้องไปตามดูทุก
ใช่
EP
ใช่ค่ะ
ค่ะใช่
ตอนนี้มันเหมือนทุกอย่างแบบทั้งซีรีส์กระแสเพลงอะไรเงี้ยมันประสบความสำเร็จไปหมดเลยอะไรเงี้ยตรงนี้เรารู้สึกยังไงบ้าง
ประสบความสำเร็จเหรอต้องขอบคุณ คือ
แฟนคลับอะเนาะ
ก็ต้องขอบคุณแฟนๆที่แบบชื่นชมผลงานเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยส่วน ประสบความสำเร็จ <laughs> ก็แค่คิดว่าดีใจมากที่เราทำผลงานออกมาแล้วแฟนๆชื่นชอบแล้วก็ติดตามค่ะใช่ต้องขอบคุณมาก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคอย support พวกเราเสมอเลย
ใช่น่ารักน่ารักมากค่ะ
สองสาวคะขอย้อนไป moment fan meet ครั้งแรกของเราเลยได้ไหมคะขอย้อนไป moment fan meet ครั้งแรกของเราหน่อยเป็นไงบ้าง
แฟนมีครั้งแรกด้วย
เป็นไงบ้างเหรอคะ
เห็นมีน้ำตรงน้ำตา
เป็นยังไง
มีน้ำตรงน้ำตา
คือมันจะมีโปรเจกต์ที่แฟนคลับเราพวกเราทำให้ค่ะ
ใช
คือมันจะมีอยู่ครั้งหนึ่งที่พี่หลิงหลิงอะถามว่าลงมาจากช่องแล้วแบบเฮ้ยนี่แฟนคลับพวกเราหรือเปล่า
่ อา
แล้วก็ใช่จริงๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือตอนนั้นไม่คิดว่าคนจะมามารีนนท์เยอะขนาดนั้น แฟนคลับก็เลยทำโปรเจกต์ให้ว่าใช่พวกเราอะคือแฟนคลับ ของออมหลิงออมนะอะไรอย่างเงี้ยก็ร้องห่มร้องไห้กันไปค่ะตอน
จริงๆคือจริงๆคือน้ำตาแบบมีความสุขมากๆที่แบบ แฟนๆทำให้เราได้ขนาดนี้คือไม่น่าเชื่อหลิงแบบไม่เคยคิดภาพออกมาได้เลย
อืม
จนกระทั่งเขาแบบทำออกมาแล้วยืนยันว่าเขาเขียนว่าแบบ always by your side แล้วนี่เป็น keyword ที่ทำให้แบบหลิงแบบกลั้นน้ำตาไม่อยู่ซึ่งหลิงเป็นคนที่แบบขี้อาย
ร้อง เออแบบเขาไม่ค่อยแสดงอารมณ์อะพี่หลิง
ไม่ร้อง ไม่ค่อยแสดงให้ คือไม่ค่อยมีคนเห็นแบบว่าน้ำตาไหลนอกจากว่าเล่นละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบกลั้นไม่อยู่เหมือนกันก็ต้องขอบคุณแฟนๆที่ทำ moment ดีๆให้กับพวกเรา ค่ะ
fan meet ก็คือทำให้แบบติดเทรนด์เหมือนกัน
ใช่ค่ะก็ติดอันดับหนึ่งอันดับสองอยู่2 วันเลยเนาะ ตอนนั้นน่ะแฟนมีตพวกเราอ่ะ
ไม่ใช่ค้างใช่ไหมเพราะว่า
มันค้าง
<laughs> ซีรีส์เราไม่ขึ้น Trend
ระบบดีไม่เล่นกับระบบ
อ๋อ
อ๋อ
โอเค ก็ ดีใจ
ดีใจค่ะดีใจ
ดีใจ จริงๆคือตั้งใจว่าแบบมอบความสุขให้กับแฟนๆที่ติดตามผลงานเรานี่คือเป้าหมายของหลิงออม First Meet เลยที่ตั้งแต่ซีรีส์ยังไม่ on
ใช่ค่ะให้ทุกคนได้รู้จักเราก่อนที่แบบซีรีส์จะ
ใช่
on อะไรอย่างงี้
อืมใช่
ตอนนี้ซีรีส์ on แล้วกระแสมันก็ปังอย่างที่แบบคาดหวังไว้แปลว่าแสดงว่าเดี๋ยวต้องมี fan
แฟนมี
แบบความสนุกแบบจัดเต็มอีกรอบไหมคะ
อันนี้เหรออันนี้ต้องขึ้นอยู่กับ
ผู้ใหญ่
พี่ดิวเลยผู้ใหญ่ทางช่องเลยค่ะส่วนเราก็ตั้งใจทำงาน
ใช่ ใช่ได้รับหน้าที่อะไรมาแล้วก็ทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างดีที่สุดค่ะ
ใช่ค่ะ
อย่างคู่อื่นเขามีแบบว่ามีไปแบบจัด fan meet ต่างประเทศอะไรเงี้ย go inter อะไรเงี้ยของเรามีวางไว้ไหม
ต่างประเทศคู่เรามี
มีวางไว้ไหม
คาดหวัง
จริงๆก็ต้องถามมันต้องถามพี่ผู้ใหญ่อ่ะ
อืม
เออต้องถามผู้ใหญ่ดูค่ะแต่จริงๆก็ จะมีหรือไม่มีก็เหมือน
ก็ น่า ค่ะใช่แต่ว่าคาดหวังว่ามีเพราะว่า คือตั้งแต่แฟนมิตครั้งแรกอะค่ะแล้วก็มีแฟนๆขึ้นมาบนเวทีพูดคุยกับเราก็จะมีแบบที่เขาตั้งใจบินมาจากต่างประเทศเราก็อยากไปหาเขาบ้างก็อ้อนผู้ใหญ่ก่อน
ชาวต่างชาติ
ขอไปแฟนมิตต่างประเทศนะคะ ขอไปจีนบ้างฮ่องกงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ขอไปหาแฟนๆต่างประเทศได้ไหมคะ
ใช่ก็ใช่ก็อยากไปหาเขาบ้างค่ะ
ประเทศไหนมีไหมที่ในใจเราอยากไปที่สุด
อย่างลิงลิงอยากไปที่แบบ
มีหญิงเลยนะครับ
ที่ตัวเองเกิดมา
อยากไปจีนฮ่องกงค่ะ ใช่ ส่วนน้องอ้อมนะคะ
น้องออมพี่หลิงไปไหนก็ไปด้วยก็ได้ค่ะเพราะว่า
เออ
หมายถึงเราไม่เอาจริงๆเราก็ไม่เคยจินตนาการถึงจุดนี้เหมือนกันแล้วพออยู่เราก็ได้แต่แบบเออตั้งเป้าไปด้วยกันแล้วก็แบบอ่ะพี่หลิงเป็นยังไงออมก็ไปด้วยนี่แหละอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
โอเค
โอเคค่ะ
ขอบคุณคร
ขอบัคุณค่ะขอบคุณนะคะบ๊ายบาย
บ